สวัสดีครับ วันนี้พบกับคุณครูปอนจากโรงเรียน Genius Music วันนี้คุณครูปอนจะมาสอนอูคูเลเล่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักกับบรรทัดห้าเส้นก่อนนะครับ บรรทัดห้าเส้น บรรทัดที่หนึ่งจะอยู่ข้างล่างสุด นับขึ้นไปเป็นบรรทัดที่สอง บรรทัดที่สาม บรรทัดที่สี่ และบรรทัดที่ห้า และยังมีเส้นน้อยที่อยู่ล่างเส้นที่หนึ่งและเส้นน้อยที่อยู่ข้างบนเส้นที่ห้า รู้จักกับบรรทัดห้าเส้นไปแล้ว ต่อไปจะเป็นกุญแจเสียงนะครับ กุญแจเสียงจะมีสามกุญแจ คือกุญแจซอน กุญแจฟา กุญแจโด รู้จักกุญแจเสียงกันไปแล้ว ต่อไปก็เป็น Time Signature นะครับ Time Signature จะเป็นตัวกำหนดจังหวะ และกำหนดตัวโน้ตในแต่ละห้อง คุณครูปอนจะยกตัวอย่าง สี่ สี่ นะครับ สี่ ข้างบนจะเป็นตัวกำหนดจังหวะ สี่ ข้างล่างจะเป็นตัวกำหนดตัวโน้ต ตัวโน้ตก็จะแบ่งออกเป็นหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็จะมีโน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาว โน้ตตัวดำ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น โน้ตตัวกลมจะมีค่าเท่ากับ สี่ จังหวะ โน้ตตัวขาวจะมีค่าเท่ากับ สอง จังหวะ โน้ตตัวดำจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง จังหวะ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง จังหวะ ครูปอนจะสาธิตค่าของตัวโน้ตให้ดูนะครับ จำได้หรือเปล่าว่าโน้ตตัวกลมมีกี่จังหวะ โน้ตตัวกลมมีสี่จังหวะ โน้ตตัวขาวมีสองจังหวะ โน้ตตัวดำหนึ่งจังหวะ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นมีหนึ่งส่วนสองจังหวะ อันดับแรกเลยจะเป็นโน้ตตัวกลมนะครับ โน้ตตัวกลมมีสี่จังหวะ ครูปอนจะสาธิตโดยการใช้เครื่องอูคูเลเล่นะครับ กด สายหนึ่งช่องที่สามนั่นก็คือเสียงโด ดีดลงแล้วนับหนึ่งถึงสี่นะครับ ให้ครบค่าของตัวโน้ต หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หยุด อีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุด อันนี้คือโน้ตตัวกลม ต่อไปเป็นโน้ตตัวขาว หนึ่ง สอง หยุด อีกรอบนะครับ หนึ่ง สอง หยุด ต่อไปเป็นโน้ตตัวดำ มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ ครูปอนจะใช้ หนึ่งถึงสี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุด หรือ หนึ่ง หยุดก็ได้ รู้จักกับตัวโน้ตไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวหยุดนะครับ ตัวหยุดจะเป็นตัวหยุดของตัวโน้ต ตัวกลม มีสี่จังหวะก็จะมีตัวหยุดด้วยนะครับ ตัวหยุดก็จะเป็นตัวหยุดตัวกลม หยุดสี่จังหวะเหมือนกัน ตัวหยุดตัวขาว หยุดสองจังหวะ ตัวหยุดตัวดำ หยุดหนึ่งจังหวะ ตัวหยุดเขบ็ตหนึ่งชั้น หยุดหนึ่งส่วนสองจังหวะ ตามรูปภาพนะครับ ประเภทของอูคูเลเล่นะครับ อูคูเลเล่จะมีอยู่สี่ประเภท ประเภทที่หนึ่ง โซปราโน ประเภทที่สอง คอนเสิร์ต ประเภทที่สาม เทนเนอร์ ประเภทที่สี่ บาริโทน ตามที่รูปภาพที่ครูปอนขึ้นให้ดูนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นอูคูเลเล่นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักส่วนประกอบของเครื่องก่อน หนึ่ง จะเป็น body สอง คอ หรือ neck สาม หัว สี่ ลูกบิด ห้า nut หก fret เจ็ด fret marker แปด ก็จะเป็น nut นี่คือส่วนประกอบทั้งหมดของเครื่องอูคูเลเล่นะครับ